リンクスタート。
พื้นเป็นพระจันทร์หรือว่าเป็นเป็นพระอาทิตย์เนี่ยให้อีกทีมหนึ่งอะตีสมมติว่าขึ้นพระอาทิตย์ก็ให้บุให้มูนตีนะอ่าเพราะว่าไม่งั้นมันจะโดนไวตี้แต่ไม่เป็นไรหรอกน่าจะทัน
เลยดีนะพี่อัดคลิปอยู่นะ
โอเค
ตีอะไรวะเนี่ย
เปลี่ยน skill กันให้เรียบร้อยนะ
เลขสอง
เลขหนึ่ง top เอ่อเลขสองซ้าย เลขสามล่างเลขสี่
ไปไปไป
แล้ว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 กำลังเอาป๊อปคอร์นมากินดูด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าลืมเปลี่ยนระเบิด
พี่หลุยไม่ได้ลงเหรอ
ใช่คนมันเกินไง หรือแต้มจะออกอ่ะ
เอ้ยผมไม่ติดนะพี่
เอ้ยจะไปเล่นเกมอื่นนะดิอ่าตัวพวก ดี พี เอส นะครับ ถือถือยาเอโดฟีนให้ผมหน่อยนะ ยาเนี่ยครับ เอาไว้กด buff damage ตอนตอนบอสมันล้มหรืออะไรสักอย่าง
ไม่ทันแล้วพี่ ผมกำลังจะเปิดกล่องเลย
ในกล่องมีเหรอ
มีพี่ ตีสองสีเหลืองนะ
ดูดูอันนี้ด้วยนะพระจันทร์เหนืออาทิตย์อะ
อ่า
สีม่วงเก็บให้หน่อย
ปลาได้ปลาไปเลยนะครับเอ็นเน็ตอ่ะปลาไปเลย
stream แล้วพี่หลุยป๊อปคอร์นพร้อม
โอ้โหว่าแล้วลืมอะไรไอ้ห่าลืมเปลี่ยน skill
นี่ไง นี่ไง
อ่าชอบทำให้ทีมตายเพราะเนี่ย
หายจำครับ
ลืมเปลี่ยน skill
สีม่วงเก็บให้หน่อยครับ
สิบวงหน่อยพิซซ่าครับ แม่งยิงแสงตอนไหนวะเฮีย
สีเหลืองข้างในไอ้แบงค์แคมไฟหยอก
ตำแหน่ง ตำแหน่งครับ ตำแหน่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไอ้แบงค์
เมื่อกี้นี้ตัวตันอยู่เลย
ตีไปเลย ตีไปเลย ตีได้
ตีได้เหรอ
ใช่ ตีไปเลยครับ ตีไปเลย ตีทั้งสองตีเลย ตีไปเลย มันเสียเวลา เอามูลตี มูลตี มูลตี ให้มูลตีครับพระอาทิตย์ออก ให้มูลตี โอเค หาย ตี
หยุดไอ้อาจารย์หยุด
ให้พระอาทิตย์ตี ให้พระอาทิตย์ตี ไอ้
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่เป็นไร
ได้ได้ชิว
เกิดเลยกดเกิดเลย <coughs> เมื่อกี้ถ้าจำไว้ว่าถ้าสมมติว่ามันมันขึ้นสัญลักษณ์แล้วอะครับ ฝั่งฝั่งที่ขึ้นอะให้หยุดตีเลยครับ เพราะว่ามันจะไว้แบบตะกี้
ซ่าเล็ก
ๆอ่าอ่า
ตำแหน่งตำแหน่ง
ไม่ใช่เฮียตำแหน่ง
ลองมันใส่หัว
หลอกพวกเดียวกันด้วยเว้ย
เออ นี่มาแล้ว เกลียดเดินวะ จำดูสีดีๆนะ นี่ไง <laughs> โอ้ย
ใครเนี่ย
ตายไปได้แล้วนะ
เอาตาย ตายทำไมใช้หมดแล้วเหรอ
อ่า ตายสีเหลืองตีหน่อยครับ
คือ ผมขอโทษ
<laughs>
พอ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 หยุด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 
สีสีมูลมูลมูลตีหน่อย
ใช่
โอ้โห
วิ่งถ่ายไม่พักเลยอ่ะ
น่าจะหลุดละ
ตรง
เบรกครับ
ตรงที่เรา
ปาเกเน็ตม่วงหน่อย
ต้องใช้โควต้าให้ครบ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เราไม่ดูสีตัวเองอ่ะ
ผมยังจำว่าตัวเองสีเหลืองอยู่เลยพี่ <laughs> ปั๊บ ปั๊บ แล้วจากคนไม่เคยพลาดต้องมาพลาด จบแล้วชีวิต
ไม่เฮียเกินไป
ปาร์ตี้เหลืองเก็บวงหน่อยครับ น่าจะพอเข้าใจกันแล้วเนาะโอเคเนี่ยรวดเร็ว
เยี่ยมโอ้โห จะได้เปลี่ยน skill หน่อย
พอผมตายปุ๊บบอสก็ตายตาม ตามนั้น
โอเคปาปาร์ตี้หนึ่งถือ Destruction Bomb นะครับ กับอ่าเกเน็ตม่วงนะ
ปาร์ตี้สองถือเวอร์ไวแล้วก็เปลี่ยนสถาน
โอเคถือ
ให้ผมเอาไอ้นี่เปล่าที่พี่บอกอ่ะที่พี่จะเอาอ่ะ
อ่า damage ครับ
เอาเอา
damage ถือถือเอโนฟินให้ผมหน่อย
เฮ้ยเอนโดฟินอ๋อ ไอชิบหาย
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
พร้อมกันเปล่า
แป๊บแป๊บแป๊บ
เซตสกง skill กงการ์ดกันดีๆนะ มีมีอาหารกันไหมครับ มีอาหารกันนี้กันไหม
ขับรถดีๆเด้อ
กด แนะนำว่าให้กดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเก่งขึ้น แบบ
กินแล้วครับ
พอตัวเลยอะ
ปาร์ตี้หนึ่งเป็นพระอาทิตย์นะครับ
ปาร์ตี้หนึ่งกับปาร์ตี้สองสีจะไม่สลับนะครับ ระวังพิซซ่าใหญ่ด้วย
อุ้ยมีชั้น
ออดบาร์ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันเพื่อน
นะครับ
ปาร์ตี้หนึ่งก็พอบอสล้มอะครับ แล้ว แล้วบอสมันขึ้นให้เรา
มานี่แหละครับมามารวมนี่รวมนี่
ก็ skill weak point กับโยนระเบิดใส่ไปเลยครับ grenade ม่วงโยนใส่ไปเลยนะปาร์ตี้หนึ่งอะ ระวังสายฟ้าครับ
แล้วโยนการเน็ตม่วงหน่อยครับโยนการเน็ตม่วงหน่อย
กูดาวอยู่โยนไปแล้ว
โอเคสวยสวย
โยนระเบิดหนาม
กลาง
สุดยอดครับพี่แจงสุดยอดครับสุดยอดครับ
ของครับของครับ
ธรรมดาครับผมตั้งใจเล่นหน่อยนะครับทุกคน
พิซซ่าใหญ่ หลอก
เฮ้ยสวยครับสวยครับสุดยอดสุดยอด
สวยสวย
กูดกูด
ไม่รุ่นมาแล้วเหรอ
ยังครับยังครับจะจะกำลังจะไปแล้วกำลังจะไปแล้ว
สวย
ปาร์ตี้หนึ่งมาเราก็ไม่ต้องเล่น mechanic ครับ
mechanic มา
เฮ้ยกำลังกำลัง
มาดูให้หน่อย
ทานทานครับทานจบแล้วจบแล้ว
บอสตายแล้ว
สวย
ดีดีทำดี บอส warp แล้ว
ระวังพิซซ่า
ไม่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 
มานี่ครับรวมนี่
เรียกมันเรียกมา
เฮ้ยจริงจังเกินไปหรือเปล่าเนี่ยรอบเนี้ย
จริงจังดีพี่รีบพี่รีบ
โอเคโอเคจริงจังหน่อยนะครับทุกคน
โอเคอ่าพี่เคนกับพี่ฤทธิ์อาจจะยังไม่เคยลงใช่ไหมครับ เวลาบอสหมุนตัวครับ มันจะมันจะปล่อยคลื่นออกมารอบตัวเหมือน storm
สีม่วงอยู่สีม่วงอยู่
อย่างนั้นระวังนะครับ
กูก็หลอนไอ้เหี้ย
ตรงกลางครับ
อันนี้เข้ากลางครับผม
ใช่
เข้าตรงกลางขีด
บอส warp ปะเนี่ยโอเค bye bye
เอ้ยเจอกันเพื่อนเจอกันเจอกันรอบสองเจอกัน
เจอกันเจอกันเจอกัน
กูไม่เจอมึงหรอกสัตว์
เออกูก็ไม่อยากเจอมึงหรอก
ก็ปาดิโธ่
ไม่ไงหรอก
เย้ย
อย่าตีเสานะไอ้ยิบหาย
ตีบอสไม่พอแม่งต้องมาตีกันเองอีก
เพราะปกติดีนี่พี่ครับเจอกันครับ
สาวสาวสาวโอ้อ้าวแข็งหมดทุกคน
ระวังนะอันนี้
เอ้ยออกครับออกออกออกจากวงนี้นะ
เดี๋ยวผมฮิวให้
เดี๋ยวผมตีเสาให้นะ
มามามาตีบอสเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเลือดมันลดไม่ทันเดี๋ยวเราจะตายกันหมด
อื้อหือ
โอเคบอสเปลี่ยนแล้วรอโยนเกนรอโยน grenade ฟ้านะ
เอ๊ะถ้าถ้าตอนตอนนี้ที่ที่หนึ่งมีระเบิดม่วงอยู่ไหมครับ
โยนไปโยนไป
มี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 อยู่หนึ่งลูก
ระวัต่อย
อ่าถ้าถ้าถ้ามีปลาเลยพี่แต่ง
ปาแล้วปาแล้ว
อ่าปลาระยะ skill ได้เลยครับทุกคน
ตักเจอร์ใส่มันบ่อยๆครับผมฮิวให้ไม่เป็นไรระวังพายุ
โอ้โหกลางวงฮิวเลยพี่ไม่ไหววะ
จะจะเข้าไปทำไมอ่ะ
มันดูดเข้าไปพี่มันดูดเข้าไป
โอ้ให้เห็นว่ากลาง
อะไรไม่ได้เลย
เห็นว่ากลางวงแม่งเดินเข้าไปเฉยเลย
ผมเห็นวงฮิวเลยพี่ผมเลยเข้าไปกลางวง
แล้วก็ไปเลื่อนรถในนั้น
ใช่โคตรคุ้มไอเวทอ่า
เฮ้ยของเราไม่ต้องตีเสานะให้
บอสจะตายแล้วบอสจะตายแล้วครับ
ให้ฝั่งนู้นเขาคูณหนึ่งไปเลยเอ้ย
ใช่แล้วเดี๋ยวรอมัน summon อีกตัวหนึ่งโยน grenade
เอา
ถ้ามันมาโยนเลยนะ
ครับผม
พิซซ่า
ไอ้เหี้ยหลบไม่ทัน
ระวังพายุ จะมีฮิวแล้ว
ทำดีนะครับทำดีนะครับทุกคนทำดีนะครับกดเกิดได้เลยนะครับผมกดเกิดอ่า
เก็บ grenade ม่วงไว้ด้วยนะ
จบแล้วจบแล้ว
บอสบอส warp แล้ว
คิดถึงกันปะเนี่ย
โอ้ย
มี grenade ฟ้าอยู่ขวดหนึ่ง
เหมือนกันพี่
โอเคพิซซ่าพิซซ่าใหญ่ระวังหลอกครับโอเคโยน grenade ที่มีทั้งหมดใส่ไปเลยครับ
ครับผมจัดละ
ไปสุดท้ายแล้ว กองสายฟ้า จบครับ
เอ้าเฮียโหการติดทำไมวะเนี่ย
Nice
โอเค ทีนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ มาเตรียมของกันก่อน ในกาทรายไม่ต้องใช้ เตรียมใบลบ buff อะครับ หรือว่าพานาเซียก็ได้ ถือไว้เลย ยาเปลี่ยนเป็นขวดใหญ่นะครับ แนะนำถือนี้นะ แล้วก็ยาขวดใหญ่ ครับ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้หนึ่งก็ถือกิเนตม่วงเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวปาร์ตี้สองถือเวอร์ไว
ครับ
พอ พอเริ่มเข้าไปนะครับ เรายืนกันอยู่ด้านล่างเนาะ แจกบาทสองคนแจกเกาะ ยืนอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวบอสวิ่งมาเอง phase เนี้ยจะมี จะมีสามช่วงเวลาก็คือมีกลาง มีกลางวัน กลางคืนแล้วก็ตอนเช้านะครับ กลางวันก็คือมันจะสว่าง กลางคืนก็มืดเลยนะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยฝนมันจะตกเราจะดูง่ายๆ ตอนกลางวันนะครับ มี mechanic ที่ต้องระวังที่แบบมันตายเลยอ่ะ มีอยู่สองอย่างก็คือ mechanic ที่มันจะมีจุด dot drop มาใน map อะครับ ดูใน minimap ได้เราจะเห็นเลยว่ามีจุดสีเหลือง เราวิ่งไปตรงนั้นนะครับ ยืน ยืน ยืนรอตรงนั้นสักพักหนึ่งพอได้ buff ปุ๊บ แล้วก็ค่อยออกไปตีบอส ไม่งั้นจะโดนไว้ทั้งใครที่ไม่ได้ buff ก็จะตายทั้งหมด อ่ะ แล้วก็อีก mechanic หนึ่งก็คือ พอตีไปเรื่อยๆเนี่ย บอสนะครับ จะ จะส่งเหมือนกับเป็น debuff ให้ทั้งสองปาร์ตี้ จะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ย จะมีรูปพระอาทิตย์อยู่บนหัว อ่า ใครที่มีรูปพระอาทิตย์อยู่บนหัวให้ติ๊กบอกเพื่อน อ่า และยืนอยู่นิ่งๆ มันจะ drop สักพักหนึ่งมันจะ drop วงอยู่ตรงพื้น ให้เข้าไปยืนในวงนะครับ อ่า ให้เข้าไปยืนในวงไม่งั้นก็บอสมันจะไวตี้เหมือนกัน ก็คือมันจะตาย คนที่อยู่นอกวงก็จะตาย อันนี้คือตอนกลางวันนะ แล้วก็ตอนกลางวันเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าตัวเองติด debuff นะครับ เดินช้าให้เก็บสีเขียวครับมันจะ
เดี๋ยวผมไปเยี่ยวก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงไปเยี่ยวก่อน
อ่า โอเค มันจะล้าง slow ให้เรานะครับ อย่าเหยียบสีแดง จริงๆมันก็เหยียบได้แหละ แต่ว่ามันน่ารำคาญ มันเป็นระเบิดไฟแล้วมันติด stack นะครับ อันนี้คือกลางวัน เดี๋ยวผมจะคอยบอกหรือว่า เออ อ่า ให้เหยียบสีอะไร แล้วก็ระวังสีอะไร อ่ะ กลางคืน กลางคืนอ่ะ มี mechanic คล้ายๆกลางวันเลยก็คือ ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นรูปพระจันทร์บนหัวใคร ก็คือยืนอยู่เฉยๆนะครับ แล้ววงมันจะ drop ลงพื้นแล้วเราก็เข้าไปยืนในวงนั้นนะ วงมันจะขึ้น อ่า รูปพระจันทร์ทั้งสองปาร์ตี้เลยนะครับ คนใดคนหนึ่ง ก็พยายามมีสติกับบนหัวตัวเองว่ามันมี buff หรือเปล่านะ แล้วตอนกลางคืนอีก mechanic หนึ่งก็คือ อ่า มันจะมีให้เราเก็บลูกสีม่วงนะครับ มันจะเห็นใน minimap เลยเป็นจุดสีเหลืองๆว่ามีอยู่ตรงไหนบ้าง เก็บให้หมด ถ้าเก็บไม่หมดก็โดนไว้ตายทั้งหมดเลยทุกคน โอเค อันนี้คือกลางคืน กลางคืนให้เก็บนะครับ ให้เก็บสีแดง เราจะตาบอดนะครับ ให้เก็บสีแดงแล้วมันจะเปิด point of view ของเราให้เรามองเห็นได้กว้างขึ้นฮะให้มองมองเห็นได้ปกติ ถ้าเหยียบสีฟ้ามันจะเป็นพิษนะครับ ถ้าติดพิษหลาย ๆ stack แรงให้กด Panacea แก้ไปเลย อ่า แล้วก็มา phase กลางวันนะ phase ตอนเช้า phase ตอนเช้า phase ตอนเช้าเนี่ยจะมีฝนตกนะครับ มีฝนตกก็คือมันจะลดเลือดเราเรื่อยๆ วิธีแก้ก็คือเรา เราไปเก็บนะ ไปเก็บ seed สีฟ้านะครับ มันจะให้ buff กับเราทำให้เราไม่เลือดลดนะครับ อย่าเหยียบสีเขียว ถ้าเหยียบสีเขียวเราจะติด root ต้องให้เพื่อนช่วยตี เป็นหลอดสีม่วงๆใต้ตีนเรา อ่า แล้วก็
ไอ้ยังผมพร้อมแล้ว
พอบอสเข้า mechanic ที่มันจะระเบิดนะครับ นะ ให้วิ่งหาวงสีฟ้าไว้แล้วยืนอยู่ในวงจนกว่าบอสจะระเบิดเสร็จนะครับ หลักๆก็มีแค่นี้นะ เดี๋ยวผมคอยบอกให้ว่าอะไรจะต้องระวัง เล่นง่าย เมื่อกี้ยังเล่นกันมาได้เลยไป
หัวหมุนเลย
เอาจริงๆนะเอาความจริงนะ
ไอ้แซมยังไม่มาเลย
ผมลืม ผมผมลืมตั้งแต่ตอนเช้าแล้วพี่
แซมมายัง
หัวหมุนเลย
<laughs>
เดี๋ยวก็จำได้เลยโดนบอสนวดสักทีหนึ่ง
ก็ว่าแล้วทำไมวันนี้พี่แต่งรีบ อ๋อ มันมี เอฟ เอ นี่หว่า ไว้ไว้เจอกัน
ล่างอยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่างครับ บาดแจกโล่แล้วยืนอยู่ล่างกันให้หมด
พี่ นี่เมื่อกี้เขาเรียกประชุมเมื่อกี้
อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมจัดให้พี่ บอสก็ไม่ขนามือผมหรอก
ขอแบบเร็วๆ
ระวังสายฟ้าครับโอเค มี grenade ปาใส่เลยครับ ทั้งม่วงทั้งฟ้า เราจะไม่มีสีอยู่ตรงตีนแล้วนะ สังเกตไหมอ่า บอสโซนิกครับ
โซนิกโซนิก
ข้างล่าง ยืนอยู่ข้างล่างครับบอสโซนิก จะได้ไม่ต้องโดน skill
ฝากกดเอาไว้
เอ๊ะใครแล้วใครเขาไปยืนอยู่ตรงนั้นวะน่ะ
เบอร์สาม
เดี๋ยว คุณเจมส์มานี่เนี่ย ถ้าเดินช้าให้เก็บสีเขียวครับ มันจะได้ตีง่าย
สีเขียวมาสีเขียวมีแต่ข้างบนใช่ไหม
ๆ โอ้ย stomp พื้นครับ ระวัง โอเค รีบทำให้บอสเบรกครับ เฮ้ย
ว้าว โอ้ย สีมันช่างเยอะเหลือเกิน
รีบทำให้บอสเบรก high jump ครับ high jump ใหญ่จับไกลๆครับ ยืนอยู่ใกล้ๆวงเพราะว่ามันจะระเบิดพื้นรอบๆสายฟ้าครับระวัง บอสโซนิกครับ ยืน เวลาบอสโซนิกให้ยืนอยู่ขอบ map ครับ มันจะมันจะไม่ค่อยโดนอะไร
อ๋อ น้องเขาถ่ายอีกแล้ว
ปล่อยมันปล่อยมัน พยายามอย่าเหยียบสีแดงบ่อยนะ มันแรงนะโดนหลายๆรอบอะ
แต่บอสมันมาอยู่ตรงสีแดงอะพี่
โอเคบอสเปลี่ยนสภาพอากาศครับ
เฮ้ยลืมปาระเบิดกันด้วยนะ
หายจ้ำระวังครับ
โอ้ เว้ย
ถ้าถ้าติดอ่าบอสโซนิกระวังอย่าเหยียบสีเขียวนะครับ โอเคเก็บเลยด้านบนเก็บเลยคนอยู่ข้างล่างกัน
นะครับเก็บละ
คนเหยียบสีเขียว วงสีฟ้ามันไปไหนหมดวะ มีคนเหยียบสีเขียวอีกแล้ว
สีเขียวหรือสีฟ้าพี่เมื่อกี้
สีฟ้าถ้าเหยียบอ่ะให้เหยียบสีฟ้า
ถ้าเหยียบเหยียบสีฟ้านี่ไงโดนระเบิดเลย ช่วยหน่อย โอเค อ่าเวลาบอสเวลาบอสเบรกนะครับจำไว้ถ้าบอสเป็นตัวสีเหลือง
เนี่ยเนี่ยมันมีวงอะไรเนี่ย ลูกแก้วสีเหลืองคืออะไรอ่ะ อ๋อ ระเบิดนี่หว่า
ถ้าฟังก่อนฟังก่อนถ้าถ้าบอสเบรกนะครับบอสล้มแบบตะเกียแล้วบอสเป็นตัวสีเหลืองให้กระโดดออกเพราะบอสจะกระทืบพื้น ใกล้ๆตัวเองอ่าแต่ถ้าบอสล้มแล้วมีออร่าสีฟ้าอยู่ตรงตัวให้กระโดดให้กระโดดเข้าหาตัวบอสเพราะว่าบอสจะระเบิดพื้นรอบๆ เข้าตรงกลางครับ เวลาบอสหมุนตัวเหมือนเดิม ระวังระวังระเบิดออกจากสายฟ้าครับ มันเหยียบกูไม่พักเลยอ่ะ บนหัวตัวเองดีๆนะ ระวังสายฟ้า ระเบิด หินหินใครมี mark อยู่บนหัวเดินออกจากเพื่อนนะครับ โอเคนี่สีฟ้าตรงนี้นะ อ่ะ
แต่กู
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า อยู่ในวงสีฟ้าครับ อยู่ในวงสีฟ้า
สวยสวยสวย
ไม่น่าช่วยแบงค์เลยแต่เอ้ย
sorry sorry sorry
โอเค
อะไรได้อยู่ชิว
ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยเมื่อกี้ไปโดนอะไรไม่รู้
โดนโดนไอ้นี่มีคนเหยียบสีเขียวแล้วก็โดนลูกหลงด้วย
อ๋อเนี่ยก็ว่ากูเดินมากูไม่เจออะไรเลย
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
แต่ตัวกูกลายเป็นก้อนขี้ไปแล้ว
วัดเปลี่ยนสภาพอากาศอย่าเพิ่ง burn นะครับมันตีไม่เข้า
ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่แต่งเข้าใจครับว่าร้อนมารีบเข้าใจเข้าใจใจเย็นนิดนึงนะ <laughs> ผมเข้าใจ
กลางวันอันนี้กลางวันนะครับ ให้เหยียบสีเขียวนะ เดินซ้ายเหยียบสีเขียว ใครมี mark พระพระอาทิตย์อยู่บนหัวนะครับ ให้ให้
เฮ้ย
อยู่ที่ละติ๊กบอกเพื่อนนะ
อ๋อ นึกว่ามันเข้าเฟสไอ้นั่นละ นี่ไงนี่ไง
เอ
ข้างบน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 
เหลือนั่นบน
เวนแล้วตายได้เลยฉัน
นานอยู่นานอยู่ยืนครับยืนยืนยืน
ชิว
ยืนอยู่ในวง ยืนอยู่ในวงดีๆรอรอรอ
กลับขึ้นมาสักนิดนึง
ตีได้ไปตีได้ไปตีได้
มันกระโดดอยู่
ตีได้แล้วบอสโซนิก
โซนิกอีกแล้ว
วางบอสไปไหนแล้ว
สีเขียวสีเขียว
โซนิกตรงนี้
ระวังโซนิกอีกทีใส่ไม่พักเลยบอสไปไหนแล้ววะ
อยู่ล่างครับล่างซ้ายล่างซ้าย
เอยอยู่ล่างอยู่ล่าง
ระวังแดงเนอะ
เนี่ยสีแดงเต็มเลยข้างล่างซ้ายเนี่ย
เหี้ยแม่งมันตีมันตีไม่ยั้งเลยอ่ะ
ตีหนึ่งตีเลยครับ เปิดเกาะให้แล้ว
อุ้ยพี่แจงไม่ทันนะดิผมยังไม่ได้เท่เลยเมื่อกี้
เฮ้ยช่วยด้วยกูตัน ออกไปได้
ให้แล้วก่อนให้แล้วไม่ตาย ใครมีเกนเน็ตม่วงเกนเน็ตม่วงกดโยนไปเลยนะครับ ไม่ต้อง save เอาไว้
โอ้โหแม่งระเบิดปุ๊บถีบปั๊บไอ้เวท
หายตามหายตาม
จบ
โอเค
นี่
ไปครับ
โอเคยอดมากทุกคน
easy ครับ
เอ้ย
โอ้โหนี่ต่อให้บอสอาวุธบวกสิบสองเลยเนี่ย
เรามาดูกันตอนจบดีกว่า
อย่าอย่าลืม
เรามาดูกันตอนจบดีกว่า
อย่าลืมกด view reward ด้วยนะครับ
เรามาดูกันตอนจบดีกว่า
เฮ้ยมัน mechanic มันแบบว่า mechanic มันแบบว่าไม่มาเยอะเลยอ่ะ
แบงค์แม่งตกอันดับแล้ว
เฮ้ยตกอันดับแล้วว่ะกูโดนเบียด
ธรรมดา
เดียว
ไม่เตรียมก็อย่างเงี้ยแหละ
เหมาไปคน ลูกแก้วแล้วอะเหมาไปคนเดียวสั่งลูกแก้วแล้ว berserker
ขอบคุณมากครับ ใครจะเอาสมุดก็ก็บิดบิดไปนะ